นะ มันไม่ช็อตมือเหรอ
เอ้าอีห่า
เอ้ยหน้าแต๋วมาก อ๋อ เห็นโหล
ฮัลโหล
เห็นโหล เดี๋ยวคุณพี่ซัน เขาจะโทรซ้อนกันทำไมเนี่ย
จะออกทำไมอ่ะ
พี่คุณนัท <laughs> ไอยพี่นัท พี่นนท์ พี่โอ้โห
ฮัลโหล
เสียงดังมากครับ
ป้าเมย์
เสียงดังฟังชัด
รอตั้งนานแล้วเนี่ยจะบู๊แล้ว
อ่าฮะ พี่นนท์
ครับ
อ๋อโอเค
สามี
เฮ้ยมาเดินมายืนอยู่ข้างๆนี้
เออ
โอเค
เปิดรายการเปิด
กูหันหน้าออกแล้ว
ป่ะ
รายการนะครับ
กำลังจะเปิดรายการ
โอเคโอเคโอเค
อย่าออกนะ
มึงก็มาอยู่ข้างๆกูดิ
ออกมีโกรธมันก็
มึง
แล้ว
อยู่
จะหันหลังทำไมอะ
โอเค กินกาแฟรอจะกินกาแฟรอ
นี่
เออ ทำไมมึงตัวเตี้ยกว่ากูวะ
โอเค ทำไมวะ
อ๋อ กูไม่ได้ยืนหลังค่อมมึงยืนหลังค่อม
เกี่ยว โอเคเปิดจะเปิดรายการแล้วนะ
เปิดเปิด
เปิด
เปิดตะกา
เนอะ อย่ามาตักอยู่พูดนี่ ก็
เหมือนยังเนี่ย
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะคะกลับมาพบกับ BlackBunny อีกแล้วหลังจากหายไปนานเลยวันนี้เราอยู่กับเกม C9 แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย สองท่านด้วยกัน ก็ไอที่อยู่ข้างๆเนี่ยโบโจมอนเนี่ยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อซันนี่ครับ
อันนี้ครับแล้วอีกคนนึงอะที่อยู่ในสกายอะ
พี่นนท์ครับ
นี่นนนี่นะคะ นี่
ไม่มีหนี้ครับ
นนนี่อะโอเคไปเลย
ไปยังเนี่ย ไปนะ
วันนี้เราจะมาดูสองอาชีพที่มาใหม่ ในช่วงนี้นะ เป็น Shadow กับ ชื่ออะไรนะ อาชีพอะ
บุลเลตบัตเตอร์
โอเค Bullet Buster แล้วเรามาดูกันว่า โอ้ยแบ่งให้มั่งก็ได้กว่าจะวิ่งไปถึงอะ ไอ้นี่ก็วิ่งหนีจังเลย ก็เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างBullet
ตาย
Butter ไอ้ Bullet Master นี่ เอ้ย ไม่ใช่
กินเลทเวเตอร์
Bullet shooter
Bullet shooter ไปเรียกของเขาผิดอีก ที่เขาใช้โกนหนวดใช่ปะ
ไอ้นั่นมันกินเลทครับ
อ๋อ
ยังเล่นมุกนี้ไม่จบนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็เมื่อวานมันอัดเฟลไง วันนี้ น่าจะอัดได้ก็เลยเล่นซ้ำอีกรอบ เราไม่ได้
ชาโด
เออ ปล่อย
ชาโดชาโด
<laughs> Shadow โอเค เราจะมาดูความแตกต่างของ Shadow กับ Gillette Master นะฮะ โอ้ยแบ่งให้มั่ง นอกจากแหลกแล้ว เขายังไม่แบ่งให้อีก
โอ้ย เมย์โดนมอนฟันจะตายแล้ว
เออ โอ้ยดูเสียงเขาหัวเราะสะใจมากอะ ก็มันแหลกอะ
ก็นี่เลือดยังเต็มอยู่เลย ปะกำลัง
ก็ไอ้นี่ อ้าว
มันนี่ดิไปไหนอยู่นี่
ไปไหน กด
ไปไหนซ้ายขวา
กดอัดแล้วแต่
ขวาดีกว่า
แล้วดึงทางซ้าย ต้องดึงไหม ไม่ใช่นี่หว่า
ก็เขาดึงทางขวาแล้วไปดึงทางซ้ายอีกบ้าเปล่าดึงได้ทางเดียว
อันนี้มันนึกว่ามันดึงได้สองทาง ลืมไปแล้ว ก็นอก มันกดอัดแล้วมันแหลกอะ ไม่รู้เป็นไรนั่นนั่นนั่น
frame rate ตก
คงอย่างนั้น
ชิมิ
โอ้ย แหลกครับ เนี่ยอะไรเป็นกลมๆที่มือแกอีกแล้วอะ
อะไรกลมๆวะ
เนี่ยกลมๆอ่ะ เนี่ย
ไหน
เดี๋ยวถ่ายเสร็จมาดูในคลิป กลมจริง
เออ กลมจริง
ๆ พี่นนท์จะมาแต่เสียงหัวเราะนะ
ๆ
ครับ
ก็ไม่อยากมีส่วนร่วมอะ
มีส่วนร่วมบ้างก็ได้
ในส่วนรวม ส่วนร่วมนิดเดียวพอครับ
โอ้ย
เอาควันขโมงเลย ก็แหลกอยู่นี่แหละ จะวิ่งลงเหวอยู่แล้วเนี่ย ขอบูมาเอาแหลกอีก จะบูเดี่ยวซะหน่อย แหลกอีก
หมอนตีแรงจังวะ
แกเรียกระดับอะไร master
เออ
ไอ้บ้ามันก็ตีแรงดิ เนี่ยมันเป็นกลมๆที่มือแก
ห่ายังไม่จบ
โอ้ย
เหลือ quest ยาเสน่ห์ ได้ยัง
ยัง เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ได้ทำ quest เอ้ย มีแค่3 quest เอง
โอ้ยโอ้ยควัน
ในนี้ เอาค้าง ค้าง quest กูระดับ ไอ้นี่ Express
อ้าวอีห่า
กว่าเข้า master อะ
ก็เขาเข้า master ได้แล้วอะ
quest เขาระดับ Express อะ
ช้าเออ
ก็ไม่ได้เล่นมันก็ช้าดิ นอกจากช้าแล้วยัง lag อีกด้วยหน้าตา เน็ตไม่ค่อยจะดี
หน้าตา หน้าตาไม่ค่อยจะดี
โอ้ยเลือด
แดกยาสิครับ
ยาก็ไม่ช่วยอะไร ช่องเก็บของเต็มอีก นี่ก็รีบพามา
อืม กูก็เต็ม อ๋อมันต้องทำลายเถาวัลย์ถึงจะได้
ทั้งวัน
เถาวัลย์ที่มันงอกอะ
ซ่านมึงอยู่ไหน
มาไกลแล้ว
ไม่เคยมาตรงนี้ ว่ามันจำไม่ได้แล้วอ่ะ อย่าใช้ไอ้ skill ดำๆดิ เมื่อกี้
เอ้า
เมื่อกี้เกือบวิ่งลงเหวเพราะมึงอ่ะ
กูผิดแล้วเนี่ย
เออ รู้อยู่กลัวตัวกูแหละ ทีนี้เกือบวิ่งลงเหว
ทำไมเราเล่นกันกากจังวะ เลือดลดเหลือนิดนึง เอาไปไหนแล้วอ่ะไอ้ห่าว้าไปนู่นละ
โอ้ย เอฟเฟกต์ bug ด้วย
บ้าเหมือนกันเดินไปเดี๋ยวหาย
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเอียงอ่ะ
ทางไหนวะนี่ทางนี้ทางนี้
เอา <laughs> ว่าจะวิ่งถึงก็ยิงหมดแล้ว นี่เป็น ข้อเสียของ <laughs> Shadow นะ โอ้ย
ชาโด
แล้วก็ข้อควรระวังคือเวลาเข้าตี้อ่ะอย่าไปเข้ากับไอ้สาย ไอ้ shooter นั่น
<laughs> อีสัตว์
ไม่งั้นเราจะ kill มอนไม่ค่อยได้เลย เพราะกว่าเราจะวิ่งไปถึงแม่งก็ยิงหมดแล้ว แล้วเราก็ต้องเป็นคนที่มาอยู่ในดงม่อน แล้วเราพอเราแหลกปุ๊บเราก็จะโดนม่อนตี
มอนมอน
เออ
ไอ้ห่า
กูติดโปเกมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีบก็มาเลย
<laughs> ขีบมัน damage แรง ขีบมัน damage แรงมากเลยนะ โอ้ยเกลียด skill นี้ของแกอะ
ที่
ก็มันมีไม่กี่ skill เวลยังน้อยอยู่
โอ้ยอย่าค้างอย่า lag ครับ ทำไมตอน lag เรากด skill ไม่ไปแต่ว่า เวลาเรา lag กด skill ไม่ไปแต่มอนนี่ตีดีจังเลย
เมนะเคลียร์เคลียร์มอนหมดแล้วเนี่ย มันยังเคลียร์ไม่หมดอีกเอาหมดแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
เลือก master ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ เอ้ยไอ้ห่าจะตกเหว
ไม่มี skill ผลัก อ๋อบูมก่อน
เหลืออีกกี่อันวะเอ้ยเสร็จแล้วเนี่ย
ทำไม skill อ๋อเอ้ย quest มันไม่มีของให้เก็บ
โอ้ยโอ้ยอะไรนักวะเนี่ย
อุ้ยเยอะจัด ไม่ไหวแล้ว
เอาเมย์ไปไหนแล้วออกไปข้างนอกแล้ว
เฮ้ยมีตายว่ะ
ยังอยู่ใน ยังอยู่ในดงตีนอยู่เลย
<laughs> ทงตีน ดูพวกมันดิ แง่ ไม่ได้ตีบวกเกาะไว้ด้วย ซันได้ตีบวกของไว้บ้างวะ
เปล่า
ก็แกเป็นสายที่ต้องแบบ ที่อยู่ห่างๆที่อยู่ห่างๆแล้วก็ตี
ไม่เกี่ยวกันหรอก
โอ้ฝ่าดงตีน
เมย์ไม่เมย์ได้ซื้อเลือดปะเนี่ย
ซื้อ
ซื้อแล้วมันไม่ใช้
กดไม่ทัน เบื่อไอ้ skill ดำๆม่วงๆของแกจริงๆเลย
ก็มันเป็น skill หมู่ต้องใช้
โอ้ วิ่งตกเหว
มาเพิ่มเลือดไหม เออเออเต็มเลย
จบ มาดันอย่าลืมเตะกล่องนะ ข้อสำคัญ ไปไหนแล้วอ่ะ
มานี่ ช้าเกิน
ว่าบอกกูเลย
โอ้ย
เอามาผิดทาง โอ้แหลกอีก อ๋อ วิ่งถอยหลังอีก
เอาไอ้ห่าจะฆ่าหมดแล้วเนี่ย
เออฆ่าไปเลย กูยืนเป็นกำลังใจ เฮลโลกูอยู่นี่
เฮ้ยทำงานมันไอ้นี่พอเวลาแบบ เออจบดันอ่ะแกจะได้ไอ้นี่น้อยได้กล่องน้อยที่เปิดกล่องอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เขาว่าไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
มาแล้วเนี่ย แม่งยังมาไม่ถึงเลยฆ่าเสร็จหมดละ
พวกกูไม่ไปไง
เห็นไหมไปอ่ะเห็นไหมคนเทพเลือดยังเต็มอยู่เลย เห็นบอสป่ะ
เห็น
อ่ะใส่ลูกกระสุนเต็มเปี่ยม
ใส่ ใส่กระสุนยัง นี่ลอง หายตัวครับ นี่บอสก็จะไม่เห็นเรานะ ปันปัน อ้าว ว่าเดินเข้าไปใกล้เลย ปัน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 อ้าว ทำถุงมือ แล้วเราก็ได้ถุงมือมาใส่
เสร็จยัง
บวกหนึ่ง
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำถุงมืออยู่ ไปแล้ว มีที่ตีบวกชุดเกราะปะ
มีเยอะ เดี๋ยวให้ก็ได้
ขอแบบพัน
แล้วทำอะไรอยู่นะ
ๆกำลังมองหน้าแบ็กสมิธอยู่
เฮ้ยเร็วๆรีบมาเร็ว
มึงบอกกูรีบมึงยังอยู่ตรงเรืออยู่เลย มึงจะวิ่งสวนกูทำไม
ๆก็กูวิ่งมาหามึงเนี่ย นะ
ไหนวะ
ก็ไม่ไปแม่งเลย
อืม
เฮ้ยลืม skill ใหม่
อีฮอน
เฮ้ย skill ใหม่มันใช้ไงวะลืมอ่ะ
เอ้า ไอหมาล้มกระทืบซ้
อ๋อ เมย์ได้ยินเสียงปืนเขาปะ
ำชัดเลยอะ
พี่นนท์ได้ยินปะ
ครับได้ยินครับ
สงสัยได้ยินมาตั้งนานแล้วเนี่ย แต่ไม่พูด
แบบ อย่างชัดอะแบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย ขนลุกเลยค่ะ
แล้วณจุดนี้
ตรงเนี้ยสัมผัสได้เลยอะ
ตายเรียบ โว้ยเมย์อะเวลาเขาเก็บของแล้วแกชอบได้เบื่อวะ
เอ้า
รู้ตบหน้าเฮ
ยังไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆเลยดิ
มันสุ่มไง
เงียบกันหมดเลย
เสียงพัดลมนี่ดังมาใช่
โอเคค่ะ แล้วเขาก็ทิ้งเราไป ปล่อยให้เราเป็นรายการอยู่คนเดียวมาว่ายน้ำ
วิตัวพี่นนท์ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวแอดมา
โดดเดี่ยวเดียวดายกับน้องป่า เขาหนีไปเล่นฮอนกันหมดแล้ว
นนท์
ครับ
ตัวพี่นนท์ชื่ออะไร
นนนี่
ชื่อคิดเองครับ ไม่ใช่นนนี่ดิ
นนนี่ซีระเบิดโลก
นนท์
อืม
ไปเอาชื่อนี้มาจากไหนเนี่ย
ของเพื่อนหนู อุ๊ยถ่ายช้อนถ่ายช้อนมุมสวยมุมสวย
อ๋อ
แล้วเขาก็ทิ้งเราไปแล้วคุณซันนี่ปล่อยให้เราอยู่ในเกมโดดเดี่ยวเดียวดาย ในท้องเล่
<laughs>
อุ้ยหันหน้ามาหันหน้ามา เอา
ทำไมแพ้เยอะจังอ่ะ
โอเค ก็พบกันใหม่คลิปหน้า see you again bye บี พิมพ์รัก
รัก
พิมพ์รัก
ดูจะวุ่นวายนะคลิปนะ
อืม <laughs> เฮ้ยถ้ารักน่ารักว่ะ ไปแล้ว